สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับความรู้พื้นฐานเรื่องวรรณกรรมไทยปัจจุบันนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ความหมายก่อนค่ะ สำหรับวรรณกรรมปัจจุบันนะคะ จะเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรูปแบบการแต่งคำประพันธ์ค่ะ ส่วนคำว่าวรรณกรรมร่วมสมัย จะต้องมีหนึ่งในสี่ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับเรื่องของประเภทวรรณกรรมนะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน อย่างแรกคือเรื่องของสารคดี เราจะมุ่งเน้นให้ความรู้กับผู้อ่านเป็นสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการนำเสนออาจจะนำเสนอมาในเรื่องของอนุทิน เรื่องของจดหมายเหตุ เรื่องของความเรียง เรื่องของบทความ ชีวประวัติ รวมไปถึงเรื่องของสารคดีท่องเที่ยว ซึ่งบางครั้งจะมีการแทรกความสนุกสนานเพลิดเพลินเข้าไปด้วยค่ะ ในส่วนของบันเทิงคดีนะคะ เราจะมุ่งเน้นให้ความเพลิดเพลินกับผู้อ่านเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะเสริมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่านิยม เรื่องของความคิดสอนใจต่างๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แทรกเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าจะมุ่งเน้นความเพลิดเพลินเป็นหลัก เพราะฉะนั้นจะออกมาในเรื่องของนวนิยาย กวีนิพนธ์ หรือเรื่องของการแต่งกลอนต่างๆ วรรณกรรมเยาวชน พวกเรื่องสั้น บทละคร หรือว่าพวกวรรณกรรมออนไลน์ ที่เป็นที่นิยมในสมัยนี้ค่ะ ต่อมามาดูเรื่องของวิวัฒนาการวรรณกรรมไทยบ้างนะคะ เราจะแบ่งเป็นเจ็ดยุคสมัยด้วยกันค่ะ ยุคแรกจะเป็นยุคเริ่มต้นนะคะ จะเป็นที่มาของวรรณกรรมแปลและแปลง เพราะว่าในสมัยนั้นรัชกาลที่ห้า ท่านส่งคนไปเรียนต่างประเทศ เราก็เลยได้รับอิทธิพลเรื่องของการแต่งกลับเข้ามาด้วยนะคะ ตัวอย่างที่จะเน้นให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็คือเรื่องของวรรณกรรม ก็คือเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียต ซึ่งเราเอามาแปลนะคะ แล้วก็ กลายเป็นที่นิยมกลายเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ยุคต่อมาเป็นยุครุ่งอรุณนะคะ ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดประเทศไทยของเรารับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจจากสงครามโลกด้วย และในช่วงนั้นหนังสือพิมพ์เริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการปกครองบ้านเมือง แล้วก็มีเรื่องของคณะราษฎรเข้ามาเกี่ยวข้องในสังคมไทยด้วย วรรณกรรมในช่วงนั้นงานแปลเริ่มน้อยลงแล้ว คนไทยเริ่มมีผลงานเป็นของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนักเขียนที่โดดเด่นอยู่สามคน ก็คือศรีบุรพา ดอกไม้สด และหม่อมเจ้าอากาศดำเกิงค่ะ ทั้งสามคนนี้ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกของยุครุ่งอรุณเลยค่ะ สำหรับยุครัฐนิยมนะคะ จะเป็นยุคที่เราเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของสภาพสังคมมากขึ้น ในขณะเดียวกันการปกครองที่อยู่ภายใต้การปกครองของจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็มีผลต่อเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้แต่งด้วย ทำให้หลายๆคนก็เลิกอาชีพนักเขียนในช่วงนั้นไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นยุคกบฏสันติภาพค่ะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะคะ มีการรวมกลุ่มคนขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิทธิในการผลิตสื่อไม่ว่าจะเป็นนักหนังสือพิมพ์หรือนักเขียนก็ตามนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้นักเขียนแล้วก็นักหนังสือพิมพ์หลายคนถูกจับกุมเข้าคุก ทั้งๆที่บางคนอายุแค่ สิบสาม ขวบเท่านั้นเองก็มีนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของศิลปะเพื่อชีวิต เรื่องของการสะท้อนความคิด ความแตกต่างความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ต่อมาเป็นยุคสมัยแห่งความเงียบค่ะ หลังจากที่เสรีภาพของนักเขียนถูกคุกคามแล้วนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็ถูกจับกุมไป เพราะฉะนั้นบางคนก็เลือกที่จะใช้ผลงานของตัวเองให้สอดคล้องกับรัฐบาลมากขึ้น หรือบางคนก็เปลี่ยนแนวการแต่งไปแต่งแนวนวนิยายที่เรียกว่าวรรณกรรมน้ำเน่าแทนค่ะ ต่อมานะคะ นักศึกษามีความตื่นตัวทางด้านการเมืองเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็มีนักเขียนที่ต้องการให้ผลงานของตัวเอง สะท้อนสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม เช่นเรื่องหมอเมืองพร้าว และเขาชื่อการ ที่สะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในชนบทค่ะ หลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเป็นต้นมานะคะ เราจะเรียกว่าเป็นยุคของประชาธิปไตยเบ่งบานค่ะ เพราะว่าในยุคสมัยนี้นักเขียนหลายคนกล้าที่จะเขียนแสดงความคิดเห็นของตัวเองผ่านงานวรรณกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งเรื่องของวรรณกรรมเพื่อชีวิตนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการใช้วรรณกรรมในการสะท้อนสภาพสังคม ช่วยชี้นำแนวทางในการแก้ปัญหาของชีวิต แนวเรื่องก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งแนววิทยาศาสตร์ แนวสิ่งลี้ลับนะคะ รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองด้วยค่ะ ในยุคนี้นะคะ นอกจากเรื่องสั้นจะได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วนะคะ เรื่องของวรรณกรรมออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้นด้วยค่ะ ทำให้แนวเรื่องมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีการเปิดพื้นที่ให้กับนักเขียนหน้าใหม่ได้แสดงผลงานของตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิวัฒนาการด้านวรรณกรรมไทยปัจจุบันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ยุคดังกล่าวนี้ค่ะ